为你，我遇见了太多好看风景，
光这个。
黎明，我曾经在世界颠沛流离。
สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะคะที่กำลังเปิดดูเรื่องราวของฉางหัวเซินอยู่ ดารานักร้องนะคะวัยรุ่นจีนที่กำลังมาแรงสุดๆณช่วงเวลานี้กับบทบาทที่สร้างความประทับใจจริงๆนะคะเขาแสดงได้ถึงบทถึงบาทสำหรับซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคที่ยอดเยี่ยมมากๆซีรีส์จีนนะเกรด A ที่ส่งท้ายในช่วงปี 2023 นี้สำหรับข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรัก A Journey to Love นั่นเองนำแสดงโดยหลิวซือซือและหลิวหวีหนิง ซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกว่าประทับใจอย่างที่สุดเลยนะคะ สุดมากจริงๆ เป็นซีรีส์ที่ให้ความแตกต่างนะคะ ในส่วนของอรรถรสต่างๆในการชมซีรีส์จีน มันมีความแปลกออกไปอะค่ะ มันไม่เหมือนเดิม เขียนบทดี costume ดี และการคัดเลือกนักแสดงนี่ใช่อย่างที่สุด แต่ละบทบาทนะคะ คัดเลือกมาอย่างลงตัวที่สุด คะแนนเต็ม 10 เอาไป100เลยค่ะ A Journey to Love ไม่รู้จะพูดอะไรดีแล้วนะคะ ในส่วนการแสดงของหลิวซือซือก็สุดยอดหลิวอีหนิงและแสดงสมทบท่านอื่นๆอีก ฝีมือนะคะ ระดับพระกาฬ หลายๆคนคงดูไปแล้วนะคะเอาละค่ะตอนนี้เรามาพบกับฉางหัวเซินกัน บทบาทนี้มีหลายอารมณ์ที่เราได้ติดตามนะคะ ตัวละครตัวนี้สำหรับหลี่ถงกวง ทั้งร้ายทั้งหน้าหมันไส้น่าสงสารแล้วก็น่ารักสำหรับซีรีส์จีนที่กำลังมาแรงสุดๆนะคะส่งท้ายช่วงปลายปี 2023 นี้ หลายๆคนก็ติดงอมแงมกันเลยนะคะสำหรับซีรีส์จีนเรื่องข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักได้รับกระแสตอบรับจากผู้ชมอย่างล้นหลามมากๆ พระนางนะคะตอนนี้ขึ้นสู่อันดับที่ 1สำหรับชาร์ตความนิยมเป็นซีรีส์จีนที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรินรูอี้และก็นิ่งหยวนโจ ทั้งสองคนก็นำทีมคณะทูตเดินทางจากแคว้นอู่ไปยังแคว้นอัน เพื่อที่จะไปรับตัวฮ่องเต้ของแคว้นอู่นั้นกลับมา โดยการนะคะปกป้ององค์หญิงที่ปลอมตัวเป็นองค์ชาย แล้วก็เผชิญหน้าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายมีอุปสรรคสำหรับการเข้าไปต่อรองนะคะแลกเปลี่ยนพาตัวฮ่องเต้ซึ่งพ่ายแพ้สงคราม ในขณะที่อยู่ในสนามรบเขาถูกหลี่ถงกวงนะคะ จับตัวได้หลี่ถงกวงนำแสดงโดยฉางหัวเซินนี่แหละ เนื้อเรื่องก็มีความสนุกสนานอย่างมากๆ บทพระนางนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เป็นซีรีส์ในแนวย้อนยุคสนุกสนานการต่อสู้ที่สวยงาม เสื้อผ้าที่งดงามเข้ากับเนื้อเรื่อง พระนางนะคะก็ยังมีเลิฟซีนแบบจูจุ๊บกันบ่อยมากๆ มีความฮามีมิตรภาพนะคะสำหรับในทีมทีมนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูด่วนเลย นอกจากซีรีส์เรื่องนี้จะได้รับความนิยมจากแฟนๆแล้วทัพนักแสดงในเรื่องเนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงกันไปเลยนอกเหนือจากนักแสดงสมทบแต่ละคนนะคะ เข้าถึงบทถึงบาทตีบทแตกกระจุยเพราะแต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นพระนางนะคะ จากเรื่องอื่นมาแล้ว ถึงแม้จะเป็นนักแสดงสมทบในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าบทบาทกระจายกันไปได้อย่างทั่วถึงเลย นักแสดงหลายๆคนนั้นทำให้แฟนๆตกหลุมรักค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือฉางหัวเซินนี่แหละ นักร้องนักแสดงชายจีนวัยรุ่นนะคะ ผู้รับบทบาทหลี่ถงกวง หรือว่าฉางชิ่งโห แห่งแคว้นอัน เชื้อพระวงศ์ของราชวงศ์อัน แต่อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเขามีบิดาเป็นนายบำเรอ แล้วก็มีชีวิตที่ไม่มีความสุขมาตั้งแต่ช่วงเด็กเลย เขาเป็นศิษย์เพียงคนเดียวนะคะของเหรินซิน หรือว่าเหรินรูอี้ นอกจากจะมีบทบาทในฐานะของผู้ที่ทำสงครามชนะแคว้นอูแล้ว เขายังมีบทบาทนะคะกับความสัมพันธ์ระหว่างเหรินรูอี้กับนิ่งหยวนโจวเป็นอย่างมากๆ เพราะว่าหลี่ถงกวงนะคะ เขาแอบรักรูซิน อาจารย์ของเขามาโดยตลอด อย่างที่เราทราบนะคะ เขาจะทำห้องเอาไว้ แล้วก็มีทั้งภาพเขียนมีทั้งหุ่นของอาจารย์ เพราะว่าตอนนั้นนะคะ เขาคิดว่าอาจารย์ได้เสียชีวิตไปแล้ว พร้อมกับฮองเฮาของแคว้นอัน เกิดไฟไหม้ตำหนักนะคะ เขาคิดว่าอาจารย์ได้ตายไปแล้ว เขาก็เลยทำห้องนะคะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ เสมือนว่าอาจารย์ยังไม่ตาย ต้องยอมรับเลยค่ะว่าบทบาทของหลี่ถงกวงนั้นเขาแสดงมาได้โหยอดเยี่ยมมาก และเป็นคนที่แต่งชุดย้อนยุคออกมาได้หล่อน่ารักค่ะสำหรับฉางหัวเซิน 10 เต็ม 10 ไปเลยนะคะ บทบาทนี้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเลยค่ะสำหรับประวัติของเขานะคะฉางหัวเซินนั้นเกิดที่มณฑลซานตง ในช่วงวันที่ 6 กันยายน ปี 1997 ปัจจุบันเขาอายุ 26 ปี เรียนจบการศึกษานะคะจาก Hangzhou Dianzi University โดยฉางหัวเซินนะคะเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงในช่วงปี 2019 เขาได้ร่วมแสดงซีรีส์จีนในแนวรักโรแมนติกค่ะ Parallel Love เด็กกว่าแล้วไงก็ใจมันรัก แล้วก็ยังมีซีรีส์จีนนะคะแนวรักวัยรุ่นเรื่อง Lovely Us แก๊งป่วนก๊วนคนน่ารักในช่วงปี 2020 Make My Heart Smile นะคะ ยิ้มให้รักจากหัวใจในช่วงปี 2021 ในช่วงปี 2021 นะฉางหัวเซินนั้นเข้าเป็นเด็กฝึกค่ะ เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Survivor จีน Youth with You นะซีซั่นที่ 3 ด้วย และยังมีผลงานเพลงตัวเองนั้นปล่อยออกมาเป็นระยะระยะ แรมก็ส่อง account เวยป๋อของฉางหัวเซินนะคะก่อนที่จะทำโปรไฟล์ของเขาในช่วงวันนี้ คือดูทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเขาเลยนะคะ การอัปเดตของเขา เขาสนใจอะไรบ้างทำอะไรบ้าง ไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นยังไง งานอดิเรกของเขานั้นคืออะไร ฉางหัวเซินนะคะเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่รักธรรมชาติมากๆ เขาก็จะอัปเดตเขาเวยป๋อของเขานะคะ กับธรรมชาติ เป็นคนรักสัตว์ ชอบทำอาหาร เป็นคนชอบท่องเที่ยว เขาเล่นกีตาร์ได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ และร้องเพลงเพราะมากๆ ร้องได้ทั้งเพลงแรปแล้วก็เพลงแบบทั่วๆไป นอกจากการร้องเพลงแล้วเขาก็เต้นเก่งมากๆ ถ้าเต้นไม่ได้นะคะร้องเพลงไม่ได้เนี่ยเข้าประกวดรายการ Youth with You ไม่ได้อย่างแน่นอนที่สุด ความสามารถหลากหลายค่ะ งานอดิเรกของเขาเขาชอบไปยิงธนู ไปขับโกคาร์ทแล้วก็ชอบถ่ายรูปมากๆ ในช่วงปี 2023 นะคะ หลังจากที่ซีรีส์จีน A Journey to Love เนี่ย ข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรัก on air ชื่อเสียงของฉางหัวเซินก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น อีกทั้งชวนให้สาวๆนั้นตกหลุมรักได้ไม่ยากอย่างที่เห็นนี่แหละ แม้ว่าในเรื่องนะคะ บทบาทเขาจะออกดูน่าหมั่นไส้ กวนประสาทเลยประมาณนี้มีความร้ายกาจแต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสำคัญในการเดินเรื่องมากๆสำหรับบทบาทของเขา คือแสดงนะคะประกบคู่และปะทะกับหลิวซือซือตลอดนางเอกของเรื่อง ฉางหัวเซินตอนนี้มีผลงานที่ on air ไปแล้ว แล้วก็รอ on air ทั้งหมด 10 เรื่องด้วยกัน ในช่วงปีหน้าปี 2024 นะคะก็มีซีรีส์รอ on air 2 เรื่องแล้วค่ะ Chasing the Moon ซีรีส์เรื่องนี้ไปลู่เป็นนางเอกนะคะ และส่วนพระเอกนั้นคืออ่าวรุ่ยเผิง ฉางหัวเซินนั้นเป็นพระรองค่ะในเรื่องนี้ เปิดกล้องถ่ายทำไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีแผนที่จะ on air ในช่วงของปีหน้าปี 2024 ทางอาชีอีเป็นซีรีส์ในแนวย้อนยุคค่ะน่าดูมากๆ และอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นซีรีส์จีนนะคะ ในแนวสมัยใหม่ Above the River ซีรีส์ความยาว 40 EP เป็นซีรีส์ในแนวกฎหมายและอาชญากรรม ดราม่าและการเมือง ฉางหัวเซินเป็นนักแสดงสมทบค่ะในเรื่องนี้ และมีซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคนะคะ ที่ฉางหัวเซินนั้นรับบทบาทพระเอกค่ะ เพิ่งจะเปิดกล้องไปนะคะ คือต้าหลี่ Temple ถัดมาที่ซีรีส์ฟอร์มยักษ์นะคะ Eternal Fate นี่ก็เต็มไปด้วยนักแสดงแถวหน้าค่ะ พระเอกสุดหล่อเพียบเต็มเรื่องไปหมด จางหลิงเฮ่อนะคะนำแสดงในเรื่องนี้ด้วย ซีรีส์เปิดกล้องไปแล้วนะคะ และฉางหัวเซินก็เป็นนักแสดงสมทบในเรื่องนี้ ซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคฟอร์มยักษ์มากๆ จะ on air ทางไอชีอีและปิดท้ายผลงานของฉางหัวเซินค่ะที่รอ on air อยู่เป็นซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์ด้วยนะคะของ Tencent เพิ่งจะเปิดกล้องกันไปค่ะสำหรับซีรีส์จีนเรื่อง Hidden Charm นำแสดงโดยจางอ้วนอี้นะคะ แล้วก็หวังชูรันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ดัดแปลงนะคะ จากนิยายเรื่องดังเลยนะคะซ่อนรักชายาลับ นี่คือเรื่องราวของฉางหัวเซินในช่วงของวันนี้นะคะ ก็เก็บรวบรวมมาให้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานปัจจุบัน แล้วก็ผลงานที่รอ on air สำหรับใครที่อยากจะติดตามรับชมนะคะซีรีส์เรื่อง A Journey to Love ข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรัก ก็ติดตามได้นะคะทาง iQIYI ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมในช่วงของวันนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอทุกคนได้มีความสุขมากๆค่ะและขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ